一朝功成名就再逍遥，书生意气趁年少。
อาชี ข้ารอวันนี้มานานมาก ข้ารู้ว่าใจเจ้าเครียดแค้นข้าแต่ไม่เป็นไร สักวันเจ้าจะเข้าใจความตั้งใจของข้า เรื่องในวันนี้ข้าไม่โทษเจ้า ขอแค่ ในวันหน้าพวกเราสองสามีภรรยากลมเกลียวกันดังเสียงเพลงบรรเลงของดนตรีรักและเคารพต่อกัน ชั่วชีวิตนี้มีเจ้าเคียงข้าง ข้าจัวเหวินยวนก็พอใจแล้ว เจ้าคิดได้แล้วเหรอ แม้ตอนนี้ยังไม่ถึงฤกษ์ไหว้ฟ้าดินแต่ข้าอดใจรอไม่ไหวอยากเห็นหน้าเจ้าแล้ว พวกเรา จะไม่สนต่อ ธรรมเนียมจุกจิกพวกนั้นก่อนได้หรือเปล่าให้ข้าดูหน้าเจ้าหน่อย ทำไมถึงเป็นเจ้า
คิดไม่ถึงใช่ไหมล่ะ สามี ข้าก็คือเจ้าสาวที่โชคชะตาลิขิตไว้ให้ท่านในที่สุดเราก็มีความผูกพันจนได้เป็นสามีภรรยา
สางฉีของข้าล่ะ สางฉีของข้าล่ะ
อย่าโมโหไป ในเมื่อเรากลายเป็นสามีภรรยากันแล้วงั้นก็ต้องพูดเปิดอกแล้วล่ะข้าจะพูดความจริงกับท่านนะแต่ท่านห้ามโมโหไปล่ะ
ว่ามา
เมื่อครู่ตอนที่เยี่ยนอวินจือแย่งตัวเจ้าสาวเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของอาอินเลย ข้าฝันก็ยังนึกไม่ถึงว่าจะมีวันที่เยี่ยนอวินจือกับท่านจะต่อสู้กันออกหน้าออกตาเพราะข้า พูดจากใจนะช่วงนั้นได้ข้าประทับใจสุดๆอ้าว บอกแล้วไงว่าจะไม่โมโหอ่ะ
พวกเจ้าเปลี่ยนตัวกันตอนไหน
หน้าประตูจวนไทเว่ยไง
สางฉีอยู่ที่ไหน
ข้าจะรู้ได้ยังไงกันนางไม่ได้บอกข้าซะหน่อย ท่านพี่ท่านเพิ่งบอกว่าจะกลมเกลียวกับข้าดังเสียงบรรเลงของดนตรีรักและเคารพต่อกันเป็นเรื่องจริงเหรอ อ้าว